เริ่มกันที่ข่าวแรกในวันนี้นะคะ มาดูในเรื่องที่ฮือฮากันค่ะ เพราะว่าพบโป่งรูปกระทิงยักษ์นะคะ เขาแผงม้าค่ะ ก็จะมีการผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะ ที่วังน้ำเขียวเมืองกระทิงมากที่สุดในประเทศไทยค่ะ โดยที่จุดสกัดเขาสูงเขาแผงม้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาแผงม้า บ้านคลองทราย อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาค่ะ นายอนบบัวนวลหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาแผงม้า พร้อมด้วยกลุ่มจิตอาสาเพื่อสังคม ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยว ชมรมจักรยานเพื่อการท่องเที่ยว กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านคลองทราย ผู้นำชุมชนและชาวบ้าน ร่วมกันเตรียมสถานที่ขุดโป่งรูปกระทิงยักษ์ เพื่อที่จะขับเคลื่อนการท่องเที่ยวชุมชนเชิงนิเวศ มุ่งหวังสร้างรายได้ให้กับชุมชนแบบยั่งยืนนะคะ โดยคนก็สามารถอยู่ร่วมกับสัตว์ป่าลดความขัดแย้งสัตว์ป่าออกนอกพื้นที่ มาทำลายพืชไร่พืชสวนของชาวบ้านค่ะ สำหรับกิจกรรมทำโป่งเทียมเพื่อสัตว์ป่าโป่งรูปกระทิงยักษ์นะคะ ก็เป็นโครงการวังน้ำเขียวเมืองกระทิง ซึ่งเป็นกิจกรรมอย่างต่อเนื่องทั้งปีค่ะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวมาชมฝูงกระทิงมากที่สุดในประเทศไทยนะคะ ไฮไลท์ก็อยู่ที่มนต์เสน่ห์ดินแดนกระทิง บริเวณจุดสกัดเขาสูงเขาแผงม้าค่ะ ที่ดูกระทิงด้วยตาเปล่าได้อย่างชัดเจน หมู่บ้านกระทิงบ้านคลองทรายนะคะ ที่ถือว่ามีกระทิงป่ามากที่สุด ตำนานถิ่นกระทิง อุทยานเขาใหญ่ บ้านคลองปักกั้งนะคะ ก็มีโครงกระดูกกระทิงยักษ์นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นจุด จุดเช็คอินกระทิงตามสถานที่ต่างๆ โดยที่ผ่านมาค่ะ ชาวบ้านเขาเดือดร้อนกับปัญหาของสัตว์ป่าออกนอกพื้นที่มากัดกินพืชไร่พืชสวน ชาวบ้านได้รับความเสียหายค่ะ ก็มองวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ ปลุกกระแสท่องเที่ยวชุมชน เชิงนิเวศ เชิญชวนนักท่องเที่ยวทำโป่งเทียมเพื่อสัตว์ป่าค่ะ ก็เป็นโป่งรูปกระทิงยักษ์นะคะ แล้วก็เตรียมที่จะผลักดันวังน้ำเขียวเมืองกระทิง เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนเชิงอนุรักษ์ โดยรถของกลุ่มจะมีการติดสติ๊กเกอร์ค่ะ รูปของกระทิงนะคะ ประชาสัมพันธ์เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางมาชมฝูงกระทิงมากที่สุดในประเทศไทย ก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะคะ อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ